สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟซีสวัสดี
ครับสวัสดีลุงยอดนะครับผม
ช่องคุณมิว
ครับ
ท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาตามแนวทางเลขเด็กแฝดของลุงยอดโค้งสุดท้ายนะครับผมแล้วก็มีคุณพ่อก็มีเรื่องจะมาบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
อืมก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยมีมีคนโทรมาบอกว่ามีคนเนี่ยเอาหน้าพ่อเนี่ยไปทำลายกลุ่มปลอมด้วยใช่ไหมครับพ่อ
ครับใช่ครับ
อืมก็คือว่าเขาโทรมาบอกว่าให้บอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเห็นหน้าคุณพ่อเนี่ยในไลน์กลุ่มแล้วก็เรียรายเงินเข้ากลุ่มไลน์เนี่ยก็คือว่าไม่ใช่ใช่ไหมพ่อ
ครับไม่ใช่เลยครับไม่เคยทำครับ
อืมครับก็ว่าพ่อไม่เคยทำไลน์กลุ่มใช่ไหมครับ
ครับ
อืมก็คือว่าพ่อนี่เลิกทำไปนานแล้วไลน์กลุ่ม
ครับ
นะครับ เอฟ ซี ก็อย่าหลงเชื่อนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เห็นหน้าของลุงยอด สมัครไลน์กลุ่มแล้วก็เรียรายเงินเข้ากลุ่มนะครับผมแสดงว่าเป็นตัวปลอมแน่นอน
ครับ
นะครับผมอย่าหลงเชื่อนะครับ
ครับ
อืมก็
ก็อย่าอย่าได้ลงเชื่อเขาครับ
ครับก็คือว่าถ้าถ้าเกิดว่าลุงยอดจริงๆต้องดูจาก YouTube เท่านั้นใช่ไหมพ่อ
ครับคือจาก YouTube ช่องนิวพารวยครับน้องพารวยครับ
ครับ ครับ ก็คือว่าคุณพ่อนี่ก็จะแบ่งปันแนวทางลงช่องอย่างเดียวนะครับ
ครับ
สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากได้แนวทางรัฐบาลไทยก็สามารถเปิดเข้ามาดูในช่อง YouTube ได้เลยนะครับผม นะครับวันนี้ก็จะมาตามแนวทางของคุณพ่อเป็นเลขเด็กแฝดโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
ทีนี้ตอนต่องวดนี่เด็กแฝดก็ได้ให้แนวทางมาแล้วนะครับผมก็คือว่าตอนต่องวดนี่ให้มาเก้าสามแปดนะครับแล้วก็ล่างเป็นหนึ่งแปดใช่ไหมพ่อ
ครับใช่ครับ
อืมทีนี้แนวทางเลขเด็กแฝดนี่เป็นความฝันใช่ไหมครับ
ครับความฝันนะครับ
อ๋อเป็นความฝันก็คือว่าที่มาที่ไปเนี่ย ที่ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์กันว่าแม่นแม่นแม่นนี่ก็คือว่า แม่ของเด็กแฝดเนี่ยเขาซื้อถูกเยอะใช่ไหมพ่อ
ครับถูกเยอะครับ
อ๋องวดหนึ่งถูกหลักแสนใช่ไหมพ่อ
ครับมีแต่เจ็ดแสนแปดแสนขึ้นไปครับ
อื
ทุกงวดเนี่ย
มสามตัวใช่ไหมพ่อ
ครับมีแต่สามตัวตรงๆเลยครับ
ครับ อืมแต่ว่าคุณพ่อนี่ไม่ได้ซื้อถูกใช่ไหมครับ
ครับไม่ได้ซื้อถูกเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีทุนเลยแล้วก็ไม่ได้ซื้อตามครับ
อืม ครับ
มีแต่แบ่งปันให้ เอฟ ซี ครับ
ครับ เพราะอีกอย่างก็ไม่อยากเอาดวงไปขัดกับท่านผู้ชมด้วยนะพ่อ
ครับ
อืมครับ ก็คือว่า เลขเลขน้อยเนาะพ่อเนาะเลขของเด็กแฝดนี้ไม่น้อย
ครับ ครับเลขน้อยครับ
ครับประกอบกับ ของคุณแม่เด็กแฝดเนี่ยทุนเขามีเยอะ
ครับ
ครับเขาก็เลยลงทุนได้เยอะใช่ไหมพ่อ
ครับ
อืมครับ ก็คือ คุณพ่อนี่จะมีแนวทางสองอย่างเป็นของเด็กแฝดแล้วก็สูตรคำนวณของพ่อ
ครับมีแค่นั้นแหละครับ
ครับ ทีนี้ โค้งสุดท้ายนี้ได้มาแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับได้มาแล้วครับ
อืม
ของเด็กแฝดครับ
ครับ
ครับ
ก็คือว่าเป็นแนวทางความฝันเหมือนเดิมเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
ครับคือเขาให้ สี่ สี่ สองกับ ที สองแล้วก็ห้าเก้าล่างมีแค่นั้นแหละครับ
อ๋อครับ บนนี่สี่สี่สอง
ครับ
ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากตัดสี่สองนี่ก็
ก็
ตัดสองตัวก็สี่สองนะพ่อเนาะ
ครับแล้วก็ ซีซี
อืม
ก็แยกได้ครับ
ครับสี่สี่ก็แยกได้เหมือนกัน
ครับ
อืมครับ ห้าเก้าล่างนะครับ
ครับห้าเก้าล่าง หางเดียวครับ
ครับสังเกต เขาชอบให้มาเป็นเลขเบิ้ลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อย่างงวดก่อนก็ให้มา สาม หกเก้าใช่ไหมพ่อ
ครับ
อืมสามหกเก้าเนาะ วันนี้ก็ให้มาเบิ้ลอีกแล้วสี่สี่สองนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่ว่าเด็กแฝดเขาถูกเยอะที่คุณแม่เขาถูกเยอะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลขเบิ้ลใช่ไหมพ่อ
ครับ
อืมครับเหมือน
ยังยังงวดสี่สี่ห้าสี่สี่เขาก็เบิ้ล
อืม
ได้ห้าสี่สี่
อ๋อที่ถูกห้าสี่สี่ถูกตรงเลยใช่ไหมพ่อ
ครับถูกตรงเลยแต่งวดนี้ก็ก็ไม่แน่อาจจะมาตรงนี้ก็ไม่แน่ครับ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เลขสี่สี่สองนี่สวยมากครับ
ครับ โอ้ส่วนใหญ่ถ้าถูกนี่จะถูกตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ครับถูกตรงๆเลยครับ
โอ้เหมือนงวดนั้นนะที่ที่พ่อที่ห้าศูนย์สามใช่ไหมพ่อ
ครับ
ห้าศูนย์สามสามตัวตรง
ครับห้าศูนย์สามกับสามตัวตรง
โอ้ถือว่าแม่นเนาะ
ครับ
อืมคือว่าเขาน่าจะเป็นเด็ก มีเซนส์เด็กมีบุญกลับมาเกิดใช่ไหมพ่อ
ครับอาจอาจจะเป็นเช่นนั้นแหละครับ
อืมครับ
ตัวเลขนี่เพิ่นเอามาแต่จั่งใดค่ะเด็กแฝดเพิ่น
คือคือ เขาบอกว่าเขาฝันมีคนมาบอก เขาก็บอกแม่เขาตอนเช้า
ครับ
อืมค่ะ
ครับ บอกตอนเช้าแม่เขาก็ได้มาเขาก็ส่งให้ผมได้มาช่วยออกไปปันให้
อืม
เอฟ ซี อย่างนี้นะ
อ๋อครับ
ส่วนมากสิเป็นแบบว่ามีคนมาบอกเพิ่นเนาะค่ะในความฝันจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
อืม
โอ้ฝันเขามาบอกเป็นโตเลยบ่ค่ะ
ครับ
ครับบอกเป็นตัวเลขเลยครับ
อ๋อถือว่าโอ้เด็กเป็นเด็กมีเซนส์เนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
เป็นเด็กมีบุญเยอะถึงเวลาเขาก็จะมาบอกอย่างงี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อืมแต่ก็ถือว่าแม่นนะถูกก็ถูกสามตัวตรงเนาะพ่อเนาะ
ครับเขาไม่ไม่เคยให้สองตัวหรอกน้อยนะมีแต่สามตัวนี่แหละ
ครับ อืม
เหมือนเหมือนห้าเก้าสามเขาให้งวดวันที่หนึ่งไม่ไม่ไม่ออกพอวันที่สิบหกเดือนอะไรออกตามหลัง
ครับ อืมออกย้อนหลัง
ครับออกย้อนหลังมาสามตัวตรงๆเลยดูสิ
ครับ พอห้าศูนย์สามมาไม่ย้อนหลังเลย
ครับไม่ย้อนหลังเลยเข้าเต็มๆเลยครับ
มาตรงๆเลย
มาตรงๆเลย
อืมครับ อืมก็คือว่า เอฟ ซี ถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นเลขเด็กแฝดเนี่ย เอฟ ซี เขาจะรู้จักกันเยอะครับพ่อ
ครับ
เพราะว่าเลขเด็กแฝดเนี่ย
เขาเคยติดตามมาเยอะแล้วครับ
ครับ อืม เอฟ ซี ก็ติดตามกันหลายท่านเนาะ
ครับ
สำหรับเลขเด็กแฝดก็ถือว่าแม่นนะครับ
เขาเขาเคยได้กับเด็กแฝดมาหลายหลายท่านเหมือนกัน
ครับ อืมทีนี้งวดก่อนเนี่ยถูกถูกกันเยอะใช่ไหมพ่อห้าศูนย์สามเนี่ยเพราะว่าพ่อก็ได้ลงช่องไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับได้ลงช่องมาดามคำนวณแล้วก็อ่าดอลลาร์พารวยเขามาเอาไปออกครับ
อ๋อครับ
ก็มีสองช่องนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับ อืมแต่งวดนี้ก็ถือว่าออก ตั้งแต่พ่อมาออกช่องเราเนี่ยก็ถูกเลขคำนวณของพ่อนะครับที่ถูก
ครับ
พ่อให้มาเก้าสามสาม
ครับ
ออกหกสามสาม
ครับ
ก็ถือว่าแม่นนะพ่อเนาะ
ครับก็
มีเห็นคุณพ่อเล่าให้ฟังว่ามีคนเข้าไปกลับหัวซื้อถูกสามตัวตรงเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ เขาถูกสามตัวตรงได้หลายคนอยู่เขาเอา
อ๋อครับ
เอาเก้าไป เอาหัวลงล่างก็เป็น
หก
ถูกทั้งโต๊ะทั้งเต็งเลยครับ
โอ้ครับแล้วเขาก็แบ่งปันน้ำใจมาให้พ่อใช่ไหมครับ
ครับ
อืมก็ถือว่าแม่นนะครับสำหรับสูตรคำนวณของพ่อนะครับ
ครับแต่งวดนี้ก็มั่นใจอยู่ที่ไอ้ทับเบิลก็มาสองหกหกนี่แหละ
อืมครับ ประกอบกับเด็กเฝดก็ให้มาเบิ้ลเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเลขเด็กแฝดหรือว่าเลขของคุณลุงยอดเนี่ยของใครจะมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับก็คือว่ามีสิทธิ์เป็นเปอร์เซ็นต์มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้าถ้าเข้าก็เข้าตรงๆเลยครับ
ครับถ้าเข้าก็เข้าตรงๆนะครับ
ครับ
อืมทีนี้ก็สำหรับเลขแฝดให้มาโค้งสุดท้ายเป็นสี่สี่สองกับห้าเก้า
ครับ ครับ
ห้าเก้าลีล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับเขาให้อย่างนั้นเลยครับ
ครับ อืม ก็คือว่า วิ่งอันเด็กแฝดก็ให้มาวิ่งใช่ไหมพ่อวิ่งสี่
ครับวิ่งสี่รูดบน บนล่างก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าวิ่งสี่วิ่งรูดสี่ตัวเดียว
อ๋อวิ่งรูดสี่ตัวเดียวเลย
ครับ
อ๋อครับ แต่ก็ไม่แน่เนาะสี่สองนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์มาล่างได้เหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ครับ เขาเคยออกเหมือนกันแต่เบอร์แต่บนนี่ยังไม่เคยออกบางทีงวดนี้ละมั้งครับ
อืม ครับไม่แน่งวดนี้อาจจะมาบนนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมครับ
ถ้ามาก็ดี เอฟ ซี จะได้มีโชคมีลาภด้วยกัน
ครับ
หมดยกช่องเลยครับ
ครับจะได้รวยยกช่องเลยนะพ่อเนาะครับ
ครับนั่นแหละเดี๋ยวจะได้รวยกันยกช่องไปเลย
ครับ อืมแต่ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาแนวทางอีกทีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ว่าแนวทางที่แบ่งปันไปมันมีเปอร์เซ็นต์ถูกหรือเปล่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับก็อย่าไปทุ่มสุดตัวนะครับ
ครับเอาแค่เอาแค่
ให้ใช้
พอกำลังไปได้อย่างนี้เถอะ
ครับผมอืมเอาแค่พอไหวนะพ่อเนาะอย่าให้เป็นหนี้เป็นสินนะครับ
ครับ ครับ
อืม นี่ก็จะมาแจ้ง เอฟ ซี อีกครั้งนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เห็นลายเป็นรูปหน้าคุณพ่อนะครับผมแสดงว่าไม่ใช่เป็นตัวปลอมนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือว่าไปเรียรายเก็บเงินเข้ากลุ่มอย่างนี้ไม่มีนะครับผม
ไม่มีครับ
ก็คือพ่อจะไม่ทำลายกลุ่มเนาะ
ครับ
นะครับ
ครับ จะมีก็มีอยู่ในช่องอ่านิวพารวยช่องเดียวครับ
ครับ จะมี YouTube เท่านั้นนะพ่อเนาะ
ครับ YouTube
อืม
ช่องเดียวเท่านั้นนอกนั้นไม่มีครับ
ครับ มีนิวพารวยนิวพาโชคน้องพารวยแล้วก็ดวงพารวยครับพ่อ
ครับ ครับ
จะมีแต่ตั้ง YouTube อย่างเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมสำหรับแนวทางเด็กแฝดที่ได้นำมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ทุกท่านเลยครับ
แนวทางของเด็กแฝดโค้งสุดท้ายนะครับผมเพิ่มมา สี่สี่สอง แล้วก็ ห้าเก้า นะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคให้หมานให้เฮงปังๆทุกท่านนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ